ลังจากที่งานเฉลิมฉลองได้จบลงแล้ว ทางสภาก็ได้มีการประชุมใหญ่ละครับ ซึ่งทางราชาเกลเดอร์ก็ได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่านายต้องการกำลังพลเท่าไหร่อย่างนั้นเหรอ อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้บอกกับราชาเกลเดอร์ไปแล้วครับว่าสองกองพลก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ แต่ทันใดนั้นราชาของอาณาจักรดาร์ฟก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่า แม่ทัพอาเธอร์ พวกเราได้คงกำลังหลักของพวกเราเอาไว้ที่ชายแดนตะวันตก ถ้าเราส่งทหารเกือบ สองหมื่น นายขึ้นไปทางฝั่งเหนือ มันจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างแน่นอนพ่อของเทเซียที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้พูดขึ้นมาเหมือนกันแหละครับว่า ฉันก็คิดแบบเดียวกับผู้อาวุโสลาเดียสเพราะการต่อสู้ที่ชายฝั่งได้ดำเนินมาหลายวันแล้ว หากถอนกำลังออกไปแม้แต่กองพลเดียว สมดุลของสงครามจะเทไปฝั่งของศัตรูอย่างแน่นอน ราชินีแห่งเซพินที่ได้ยินเช่นนั้นแล้ว จึงได้พูดขึ้นมาเหมือนกันแหละครับว่า พวกเรายังคงต้องอพยพประชาชนออกจากเชลมอร์และเอทิตินก่อน หากจะถอนกำลังจากชายฝั่งเพราะว่ากองทัพของพวกเราจะถูกผลักดันถอยร่น และการสู้รบจะขยายเข้าสู่ในตัวเมือง แม่ของเทเซียที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้ถามปู่วิเลียนไปแล้วครับว่า ท่านคิดว่าเราจะสามารถส่งกองกำลังของเอลฟ์ที่ประจำการอยู่ใกล้เมืองของเซพิน ไปยังแนวชายแดนได้หรือเปล่าคะเพราะสองกองพลนั้นดูจะเหมือนเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมแล้ว ปู่วิเลียนที่ได้ยินแม่ของเทเซียถามมาแบบนั้น ก็ได้ถามกับทุกคนไปแล้วครับว่า แล้วแม่ทัพทั้งหลายล่ะ คิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง ไบลอนที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าคำกล่าวอ้างของแม่ทัพอาเธอร์ เกี่ยวกับสิ่งที่เขาคิดเห็นว่าไม่สามารถใช้เป็นเหตุผลในการสละเมืองไปสักแห่งสองแห่งได้ ไมก้าที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้พูดขึ้นมาบ้างละครับว่า ถึงแม้ว่าไบลอนจะพูดจาไม่น่าฟังสักเท่าไหร่ แต่ในครั้งนี้เขาก็พูดดูมีเหตุผลดี เพราะการเคลื่อนย้ายของกองทัพจำนวนมหาศาลไปไกลหลายร้อยไมล์จะต้องใช้เวลานานมาก แม้จะมีประตูวาร์ปก็ตามให้แล้วละมันมีความเสี่ยงมากเกินไป แต่ถ้าสิ่งที่แม่ทัพอาเธอร์กล่าวออกมาเป็นความจริงแล้วล่ะก็ ทางเลือกที่เหมาะสมก็คือ ส่งกองกำลังสองกองพล หรือมากกว่านั้นขึ้นไปทางทิศเหนือ อาเธอร์ที่ได้ยินวาเลพูดออกมาแบบนั้นก็ได้คิดแล้วครับว่า ฉันไม่คิดเลยว่าวาเลจะสนับสนุนฉัน ถึงแม้ว่าในกรณีนี้มันอาจจะส่งผลเสียต่อแผนของเราอย่างแน่นอน ปู่เรียนที่เห็นว่ายังตกลงแผนการกันไม่ได้ จึงได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่า แม่ทัพวาเลก็พูดถูก ถ้าหากผู้ติดตามและเคียว เป็นผู้นำในการโจมตีในครั้งต่อไป ความเสียหายมันอาจจะร้ายแรงเกินกว่าที่เราจะรับมือได้ หากไม่มีมาตรการรับมือที่เหมาะสม ดังนั้นฉันขอเสนอให้ส่งหอกสองคน ไปพร้อมกับแม่ทัพอาเธอร์ในการตรวจสอบที่นั่น ราชาเกลเดอร์ที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าท่านผู้บัญชาการหอกเป็นศูนย์กลางของกองกำลังในการต่อสู้ ถ้าพวกเขาหายหน้าหายตากันนานเกินไปขวัญและกำลังใจของเหล่าทหารจะลดลงเอาได้ และถ้าหากว่าเคียวหรือผู้ติดตามปรากฏตัวขึ้นมา มันก็อาจจะแย่เอาได้นะ ปู่วิเลียนที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้บอกกับราชาเกลเดอร์ไปแล้วครับว่า กษัตริย์แห่งเซพินข้ารู้ว่าท่านกำลังเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากเหล่าขุนนาง ที่ต้องการดินแดนของตน จากการได้รับการปกป้องโดยหอกแต่ในฐานะผู้นำแล้ว พวกเราต้องมองถึงภาพรวมให้กว้างมากยิ่งขึ้นเพราะเหล่าพวกแลนนั้นจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ขนาดใหญ่เพราะเวทมนต์ทำลายล้างของพวกเขา สามารถฆ่าชีวิตได้ไม่ใช่แค่กองทัพของศัตรูเท่านั้นมันรวมถึงพวกของเราด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นบ้านเรือนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงมันก็จะถูกทำลายไปด้วยส่วนผู้ติดตามก็อาจจะถูกยั่วยุให้เปิดฉากโจมตีแต่ถ้าหากส่งหอกสองคนไปช่วยป้องกันไม่ให้เกิดสงครามขนาดใหญ่ได้กองทัพก็คงจะอยู่ได้โดยไม่ต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดเห็นด้วยกับข้าไหมล่ะแล้วถ้าไม่มีใครคัดค้านแล้วแล้วตอนนี้หอกสองคนที่จะร่วมเดินทางไปกับแม่ทัพอาเธอร์เพื่อสืบสวนทางตอนเหนือใครจะอาสาไปกับเขาราเดียสที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้ยกมือขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับปู่เรียนไปว่าคุณนางของคนแคะไม่ได้มีความขัดแย้งเหมือนขุนนางมนุษย์ถึงแม้ว่าลอร์ดอันเดียจะเป็นผู้ปกครองอาร์ติเฟกแต่ในระหว่างที่เขาไม่อยู่ฉันขออาสาส่งหอกสองคนของฉันไปด้วยก็ได้ปู่เรียนที่ได้ยินราเดียสพูดออกมาแบบนั้นก็ได้ยิ้มกุ้มกิ่มออกมาเลยล่ะครับเพราะว่ามันเป็นไปตามแผนของพวกเขาแล้วนั่นเองเขาจึงได้พูดขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับว่าดีมากที่ได้แม่ทัพออเฟสและแม่ทัพไมก้ามุ่งหน้าไปทางทิศเหนือร่วมกับแม่ทัพอาเธอร์ด้วยเพื่อสืบสวนความเป็นไปได้ของการโจมตีจากผู้ติดตามและเคียวนี่เป็นภารกิจลาดตระเวนความสำคัญที่สุดก็คืออย่าทำให้ศัตรูและแค่ระคายได้และจงทำให้แน่ใจว่าการต่อสู้จะไม่มีผลกระทบถึงพลเรือนถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวออกเดินทางในยามรุ่งสางได้เลยเลิกประชุมได้ซิวี่ที่ได้เห็นการประชุมในครั้งนี้แล้วก็ได้พูดกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนของเราแล้วพ่อจ๋าใช่แล้วล่ะถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลานานกว่าที่คิดก็ตามเพราะว่าผู้ปกครองแต่ละคนก็ต่างดื้อด้านและเห็นแก่ตัวเมื่อเป็นเรื่องอาณาจักรของตัวเองถ้าปู่เรียนไม่บังคับพวกเขามาประชุมร่วมกันในครั้งนี้แล้วล่ะก็เรื่องอะไรมันก็คงจะไม่คืบหน้าแน่นอนแต่ทันใดนั้นเองไมก้าก็ได้เดินเข้ามาทักอาเธอร์แล้วครับว่าดูเหมือนว่าเราจะได้ร่วมภารกิจด้วยกันแล้วนะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับออเฟสและไมก้าไปแล้วครับว่ายินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับแม่ทัพไมก้าแม่ทัพออเฟสอะไรกันเล่าเรียกฉันว่าไมก้าก็พอก็ผมอยากจะรักษาความเป็นทางการเอาไว้เพราะว่าพวกคุณก็มีอายุมากกว่าผมนี่นาออเฟสที่ได้ยินอาเธอร์พูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าอย่างน้อยๆเด็กคนนี้ก็มีมารยาทที่ดีถึงจะถูกเลี้ยงดูมาในชนบทก็ตาม <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องเดินทางไกลกันต่อพออาเธอร์ได้พูดจบเขาก็ได้เดินออกไปก่อนทันทีเลยล่ะครับออเฟสที่ได้เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าถึงแม้ว่าอาเธอร์จะยังเป็นเด็กแต่เขาก็มีเหตุผลและทุ่มเทกับหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างมากไมก้าที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับออเฟสไปแล้วครับว่ามันก็เป็นสิ่งที่มาพร้อมกับการเป็นแลนนั่นแหละพอออเฟสได้ยินไมก้าพูดมาแบบนั้นแล้วเขาก็ได้คิดแล้วครับว่ามันก็เป็นเวลานานมามากแล้วที่ฉันไม่รู้อะไรเลยนอกเหนือจากถนนอันโหดร้ายในถ้ำชั้นบนเพราะฉันไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยแม้แต่ลาเดียสเองก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนสอนฉันให้อ่านเขียนและควบคุมมานาแต่ฉันก็มักจะมีลางสังหรณ์อยู่เสมอว่า สักวันเขาจะต้องขายฉันทิ้งแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าในที่สุดพวกเราก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกันฉันจึงได้เริ่มมองตัวเองเหมือนกับลูกชายของเขาและหลังจากจบการศึกษาในฐานะหนึ่งจอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุดจากสถาบันเอิร์ธบอลฉันก็ได้รับเลือกให้เป็นองครักษ์ของราชวงศ์แต่พวกเกซันเดอร์นั้นก็มีความโลภมากและได้มองเหยียดเผ่าพันธุ์ของตัวเองทั้งหมดแต่ข้าก็ได้รับใช้กษัตริย์และราชินีอย่างซื่อสัตย์เช่นเดียวกันและให้เกียรติพวกพระองค์อย่างถึงที่สุดเพราะนั่นมันก็คือสิ่งที่ราเดียสสอนฉันมาเพราะตอนที่ฉันได้เข้าชิงตำแหน่งหอกฉันก็อยากจะถอนตัวออกมาเป็นอย่างมากถ้าหากชีวิตของฉันจะต้องผูกติดกับใครไปสักคนตลอดกาลแต่ว่ามันก็มีแค่ราเดียสคนเดียวเท่านั้นที่เคารพการตัดสินใจการถอนตัวของฉันจนกระทั่งเขาพาเอไลจากลับมาฉันจึงไม่แปลกใจเลยว่าที่ราเดียสรับเด็กอีกคนเข้ามาเลี้ยงดูนั่นก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงไม่อยากให้เอไลจารู้เรื่องราวของฉันมีหนำซ้ำราเดียสยังกระตุ้นให้ฉันเป็นหนึ่งในหอกทั้งหกเพราะเขาต้องการให้ฉันสร้างสายสัมพันธ์และจิตวิญญาณกับเหล่าราชวงศ์และรับใช้พวกเขาอย่างซื่อสัตย์ถึงแม้ว่าฉันจะไม่อยากเชื่อฟังพระราชาแต่ว่ามันก็ไม่มีวันไหนเลยที่ฉันจะสามารถขัดคำสั่งของราเดียสได้และราเดียสก็ยังได้เคยบอกกับฉันเอาไว้ว่าการรับใช้พวกเกซันเดอร์มันก็เป็นการกระทำชั่วคราวเท่านั้นพอสุดท้ายแล้วฉันก็ต้องผูกมัดกับเขาอยู่ดีและภาพก็ได้ตัดมาที่อาเธอร์ล่ะครับซึ่งตัวของเขาเองนั้นก็ได้นั่งนึกถึงคำพูดของเทสเซียที่ได้บอกกับเขามาก่อนหน้านี้แหละครับว่าเพราะเมื่อถึงตอนนั้นฉันจะได้มีความกล้าพอที่จะบอกรักนายอีกครั้งยังไงล่ะพออาเธอร์ได้นึกถึงเรื่องนี้แล้วก็ปวดหัวขึ้นมาเลยล่ะครับเพราะว่าเขาอยากที่จะอยู่กับเทสเซียและเอลลี่ให้นานกว่านี้อีกหน่อยนั่นเองแต่อาเธอร์ก็ได้คิดขึ้นมาแล้วครับว่าฉันคงต้องพักร่างกายบ้างแล้วล่ะเพราะว่าฉันใช้งานมันหนักมากเกินไปแล้วฉันได้สู้เพื่อผู้คนของฉันมามากเกินพอทั้งในชาตินี้และชาติก่อนมาดูซิว่ามันจะพาฉันไปถึงจุดไหนกันแน่แต่จะว่าไปฉันกำลังหลอกตัวเองอยู่อย่างนั้นเหรอเพราะทั้งหมดที่ฉันกำลังทำอยู่ตอนนี้มันก็เป็นแค่การกลัวเท่านั้นเพราะถ้าฉันเปิดใจให้กับเทสเซียแล้วล่ะก็ความเห็นแก่ตัวของฉันมันก็จะไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไปฉันจะต้องทอดทิ้งทวีปดีคาเทนเพื่อปกป้องคนที่ฉันรักไม่กี่คนจริงๆแน่และพอเช้าวันรุ่งขึ้นอาเธอร์ก็ได้บอกลากับเอลลี่แล้วครับซึ่งอาเธอร์ก็ได้บอกกับเอลลี่ไปว่าเดี๋ยวพี่จะรีบกลับมานะเอลลี่ที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าพี่ไม่ต้องจำเป็นรีบกลับมาหรอกขอแค่พี่กลับมาได้อย่างปลอดภัยก็เพียงพอแล้วโอเคพี่สัญญาพออาเธอร์พูดจบเขาก็ได้ก้มไปจุ๊บที่หน้าผากของเอลลี่ทันทีเลยล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับเจ้าบูไปว่าฝากดูแลเธอด้วยนะบูแต่ถึงแม้ฉันไม่บอกฉันก็เข้าใจว่านายจะต้องทำอยู่แล้วแต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังจะออกเดินทางกันอยู่นั้นจู่ๆลาเดียสก็ได้เดินเข้ามาล่ะครับแล้วก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าต้องขอโทษทีนะที่มารบกวนนะฉันแค่อยากจะมาส่งพวกนายด้วยตัวเองก็แค่นั้นพร้อมกับได้เดินเข้ามาหาอาเธอร์แล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปว่า นายคงจะเหนื่อยจากการต่อสู้ครั้งก่อนมากสินะขอให้ความสงสัยของนายเป็นเรื่องที่ผิดพลาดด้วยเถอะเพราะว่านายจะได้รีบกลับมาและพักผ่อนให้เต็มที่สักทีอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกกับลาเดียสไปแล้วครับว่าโอเคครับเพราะว่าผมก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่อาเธอร์ก็ได้คิดในใจตลอดเลยละครับว่าฉันก็คาดหวังว่าความสงสัยของฉันมันจะผิดและฉันก็หวังว่าลาเดียสพ่อของเอไลจาจะไม่ได้เป็นคนทรยศหรอกนะและแล้วพวกเขาก็ได้ออกเดินทางกันสักทีละครับซึ่งในระหว่างที่กำลังเดินทางกันอยู่นั้นไมก้าก็ได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่าพวกเราตั้งค่ายพักแรมคืนนี้กันดีไหมอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับเธอไปแล้วครับว่าไม่ละเราสามารถเดินทางกันได้ต่อแต่ทันใดนั้นเองอาการบาดเจ็บของอาเธอร์มันก็ได้กำเริบขึ้นอีกครั้งละครับอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกกับทั้งสองคนไปแล้วครับว่าคิดไปคิดมาแล้วบาดแผลของผมมันทำให้ผมควบคุมมานาได้ยากมากยิ่งขึ้นถ้าได้พักหน่อยก็คงจะดีเหมือนกันมันจึงทำให้พวกเขานั้นได้ลงไปพักกันข้างล่างก่อนละครับซึ่งตัวของอาเธอร์ที่ได้หยุดพักแล้วก็ได้นั่งสมาธิเพื่อควบคุมมานาของตัวเองเอาไว้แต่แล้วมันก็ต้องทำให้อาเธอร์ตกใจเป็นอย่างมากเพราะจู่ๆไมก้าก็ได้เอาหน้าของตัวเองมาจ่อใกล้ๆที่หน้าของอาเธอร์ละครับแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ไมก้ารู้สึกแบบนี้อาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็งงละครับว่ามันคืออะไรกันแน่ออเฟสเลยได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าก็กระบวนการหลอมพลังของนายปกติแล้วมันจะไม่ชัดเจนเวลามีคนหลอมรวมแกนพลังนะใช่แล้วล่ะแต่พอนายได้ทำแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของไมก้ามันได้ถูกดึงดูดให้เข้าไปหานายยังไงล่ะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับทั้งสองคนไปละครับว่าจริงเหรอครับไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องนี้กับผมมาก่อนเลยหรือเป็นเพราะผมเป็นผู้ใช้พลังสี่ธาตุกันนะเฮ้เฮ้สี่ธาตุอย่างนั้นเหรออย่างนี้นี่เองนี่สินะที่ทำให้นายได้เป็นแลนตั้งแต่อายุยังน้อยน่ะฉันก็เคยได้ยินทางสภาพูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแต่ฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรอกนะไมก้าที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่าแล้วการใช้ธาตุทั้งหมดได้มันเป็นยังไงเหรอพอซิวี่ได้ยินคำถามนี้แล้วก็ได้รีบเตือนอาเธอร์ไปทันทีเลยละครับว่าพ่อจ๋าระวังคำพูดของพ่อด้วยล่ะรู้แล้วนะซิลพร้อมกับได้ตอบกลับไมก้าไปว่ามันก็ยังมีบางธาตุที่ผมเข้าใจได้ยากอยู่ดีเช่นธาตุแรงโน้มถ่วงแต่สิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือการเลือกใช้เวทที่เหมาะสมในสถานการณ์นั้นๆออเฟสที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าถ้าอย่างนั้นนายก็ต้องมีธาตุที่นายใช้ได้ถนัดกว่าธาตุอื่นแน่ๆใช่แล้วล่ะมันก็มีอยู่จริงๆนั่นแหละเฮ้งั้นไมก้าจะเป็นคนสอนนายให้ควบคุมแรงโน้มถ่วงได้เอาไหมล่ะอาเธอร์ที่ได้ยินไมก้าบอกมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่ามันเป็นเรื่องของการนำไปใช้ได้จริงมากกว่าซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมมั่นใจมากนะแต่ว่ามันง่ายมากเลยนะแค่จินตนาการว่าโลกกำลังขึ้นหรือลงจากนั้นก็จับมันเอาไว้ในมือแล้วก็ปล่อยมันออกมาฟิวฟิวแบบนี้เองออเฟสที่ได้ยินไมก้าบอกกับอาเธอร์ไปแบบนั้นก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่านายไปเรียนรู้จากก้อนหินด้วยตัวคนเดียวยังจะง่ายกว่าเลยนะอาเธอร์เพราะตระกูลของเอิร์ธบอลสืบเชื้อสายมาจากจอมเวทเผ่าคนแคระที่มีชื่อเสียงและถึงแม้ในหมู่คนพวกนั้นเธอก็ยังถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะเพราะเธอได้เรียนรู้เวทมนต์ผ่านสัญชาตญาณของตัวเองโดยที่ไม่รู้พื้นฐานของการควบคุมมานาเลยด้วยซ้ำเพราะว่าบรรพบุรุษของเธอเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันเอิร์ธบอลขึ้นมาอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้คิดทันทีเลยล่ะครับว่า ว้าวสถาบันเอิร์ธบอลเป็นเสาหลักของอำนาจและอิทธิพลของดาฟฉันไม่คิดเลยว่าไมก้าจะมาจากตระกูลที่สำคัญขนาดนี้แต่ทันใดนั้นเองไมก้าก็ได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่าไมก้าสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะแถมยังสวยอีกใช่ไหมใช่ไหมออเฟสที่ได้ยินไมก้าพูดมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเธอไปแล้วครับว่าเฮ้ยมันมาอีกแล้วสินะฉันละชื่นชมความมั่นหน้ามั่นโหนกของเธอเสียจริงๆแต่ถ้าเธอสวยขนาดนั้นทำไมถึงไม่เคยมีความสำคัญกับผู้ชายคนไหนเลยล่ะทั้งๆที่อายุของเธอจะเข้าเลขห้าอยู่แล้วไมก้าที่ได้ยินออเฟสบอกอายุของตัวเองออกมาแบบนั้นก็โกรธเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเขาจึงได้นำอาวุธออกมาแล้วก็ได้โจมตีไปที่ออเฟสทันทีแต่ว่าออเฟสก็ยังสามารถรับการโจมตีของเธอได้อย่างสบายๆเลยล่ะครับไมก้าที่เห็นเช่นนั้นจึงได้บอกกับออเฟสไปแล้วครับว่าโอ้โห เจ้าแก่ขี้บ่นนายเริ่มล้ำเส้นของฉันมากเกินไปแล้วนะนายควรจะหัดรู้เอาไว้ว่าที่ฉันยังไม่สนใจลงทุนกับผู้ชายคนไหนก็เพราะรสนิยมของฉันไม่ใช่คนแคระทั่วๆไปยังไงล่ะและแล้วการต่อสู้ระหว่างแดที่เหมือนกับเด็กทะเลาะกันก็ได้เริ่มต้นขึ้นละครับอาเธอร์ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ใช้เวทน้ำยิงเข้าไปที่หน้าผากของทั้งสองคนแล้วก็ได้บอกกับทั้งสองคนไปแล้วครับว่าพวกคุณเลิกเล่นกันได้แล้วหรือจะต้องถล่มภูเขากันซะก่อนถึงจะหยุดกันได้หรือเราควรจะไปเรียกพวกวลีทามาด้วยมานาที่พวกคุณกำลังปล่อยทิ้งไปแบบนี้ทั้งสองคนที่ได้ยินอาเธอร์ว่าแดกดันมาแบบนั้นจึงได้แยกย้ายกันพักผ่อนละครับแต่ว่าบ้านพักของไมก้าที่สร้างขึ้นมาด้วยเวทดินนั้นมันช่างจ้าบซะเหลือเกินมีนิ้วกลางโผล่ขึ้นมาด้วยและพออาเธอร์ได้เห็นนิสัยของทั้งสองคนแล้วก็ได้แต่คิดละครับว่าเฮ้อเราผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปดีคาเทนช่างทะเลาะกันเหมือนเด็กน้อยเสียจริงๆและภาพก็ได้ตัดมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นพอพวกเขาได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วออเฟสก็ได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่าเอาละในเมื่อเรามาถึงกันแล้วฉันคิดว่านายคงจะมีแผนในการตามหาผู้ติดตามกับเคียวอยู่บ้างใช่ไหมอาเธอร์ที่ได้ยินออเฟสถามมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่าก็นิดหน่อยนะพร้อมกับได้โยนเสื้อคลุมตัวหนึ่งลงไปกับพื้นแล้วครับแล้วได้ทำการกระทืบซ้ำไปซ้ำมาบนเสื้อคลุมตัวนั้นทันทีพอได้ย่ำเสื้อคลุมตัวนั้นจนหนำใจแล้วอาเธอร์จึงได้จับมันขึ้นมาแล้วก็ได้บอกกับทั้งสองคนไปแล้วครับว่าเดี๋ยวพวกเราจะใส่อันนี้ตอนไปถึงที่นั่นไมก้าที่ได้เห็นสภาพของเสื้อคลุมแล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่าว่ายังไงนะนายเพิ่งเหยียบมันไปแท้ๆเองก็ใช่ไงนั่นแหละคือจุดประสงค์ของฉันเพราะว่าเธอกับฉันจะต้องเป็นทาสทาสเหรอใช่แล้วเพราะที่ที่เรากำลังจะไปทาสมันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติส่วนคุณออเฟสคุณจะต้องเป็นเจ้านายของพวกเราพออาเธอร์ได้บอกแผนการกับทุกคนไปหมดแล้วก็ได้ออกเดินทางกันอีกครั้งแล้วครับแต่ในระหว่างที่กำลังเดินทางกันอยู่นั้นอาเธอร์ก็อดสงสัยไม่ได้แล้วครับว่าออเฟสกำลังจะทำอะไรอยู่กันแน่เขาจึงได้ถามออเฟสไปออเฟสที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้บอกกับอาเธอร์ไปว่าฉันกำลังปรับแต่งหน้ากากนี้ให้มันเหมาะกับตำแหน่งขุนนางให้มากยิ่งขึ้นก็แค่นั้นเองและมันก็ยังดีนะที่ฉันมีทองติดตัวมาอยู่บ้างมันเป็นยังไงบ้างล่ะหน้ากากอันนี้น่ะโอ้โห มันช่างละเอียดละออซะจริง ๆ เลยนะครับ แต่พอพ้นเขตวันเดียวไปแล้ว ที่เหลือเราจะต้องเดินกันต่อ เพราะว่าเคียวอาจจะสามารถตรวจจับความผันผวนของมานาในระยะไกลได้ เพราะอย่างนั้นเราควรจะใช้มานาให้น้อยที่สุด และมันก็คงจะไม่มีใครสนใจในตัวคนที่สวมหน้ากากด้วย เพราะนักผจญภัยส่วนใหญ่ของที่นี่ก็สวมหน้ากากกันทั้งนั้น และอีกอย่างพวกขุนนางเองก็ยังมีทาสจำนวนไม่น้อยเช่นเดียวกัน ซึ่งทางพวกเราเองก็จะสามารถหาข้อมูลได้จากชาวเมือง ได้โดยไม่เป็นที่น่าสงสัย แต่ทันใดนั้นเองซิวี่ก็ได้ถามอาเธอร์ไปแล้วครับว่า พ่อจ๋าถ้าพวกเขานำทางพ่อจ๋าไปหาวลิทาแล้วแล้วก็ พ่อจ๋าจะทำยังไงล่ะ หรือถ้าหากไมก้ากับออเฟสเกิดเป็นพวกที่ทรยศ เราควรจะต่อสู้กับพวกเขาดีไหม อาเธอร์ที่ได้ยินซิวี่ถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับซิวี่ไปแล้วครับว่า ฉันไม่อยากจะเปิดเผยตำแหน่งของพวกเขาเลย ถ้าถึงที่สุดจริง ๆ แล้วล่ะก็ เดี๋ยวพวกเราจะหนีกันทันที แต่เพื่อความแน่ใจท่านปู่วิเลียนก็ได้ส่งหอกอีกคนให้ตามพวกเรามาด้วยซิวี่ที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วครับว่า แต่ว่าหนูไม่สามารถสัมผัสตัวตนของเธอได้เลยนะ นั่นคือหอกเผ่าเอลอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ รหัสของเธอก็คือเงามายา ซึ่งมันก็มาจากความสามารถในการซ่อนตัว จากศัตรูก่อนที่เธอจะลอบสังหาร และพอพวกเขาได้เดินทางมากันสักพักหนึ่งแล้ว อาเธอร์ก็ได้บอกกับทั้งสองคนไปแล้วครับว่า พวกเราเข้าใกล้ถนนสายหลักกันแล้วล่ะ ถ้าเช่นนั้นเรามาปลอมตัวกันก่อนดีกว่า พอพูดจบเขาก็ได้ลงมือปลอมตัวกันทันที ซึ่งไมก้าที่ได้เห็นสภาพของอาเธอร์ในตอนนี้แล้วก็ได้บอกกับอาเธอร์ไปแล้วครับว่า ไม่นะ ได้โปรดเถอะฉันไม่เอาด้วยหรอกไอสิ่งสกปรกเหล่านี้นะอะไรกันเล่าก็พวกเราเป็นทาสที่เดินมาจากทางไกล การที่พวกเราดูมอมแมมมันก็เป็นเรื่องปกติดีนี่ และมันก็เป็นวิธีที่ดีในการหลีกเลี่ยงการถูกสังเกตได้อีกด้วย พออาเธอร์พูดจบเขาก็ได้ปาดินใส่ไมก้าอย่างไม่หยุดเลยล่ะครับ ไมก้าที่เห็นเช่นนั้น จึงได้พูดขึ้นมาเลยครับว่า ไม่เอาแล้วไมก้าอยากกลับบ้าน แล้วทำไมไมก้าถึงไม่ได้เป็นเจ้านายล่ะ อาเธอร์ที่ได้ยินไมก้าถามมาแบบนั้นก็ได้บอกกับเธอไปนะครับว่า ก็เพราะคุณดูเหมือนกับเด็กนะสิ แต่ว่าพวกเราก็มาถึงถนนสายหลักกันแล้วล่ะ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้ยืนรอนานกันล่ะครับ เพราะว่ามันได้มีรถมาวิ่งผ่านมาพอดี ออเฟสที่เห็นเช่นนั้น จึงได้เล่นบทเป็นเจ้านายเลยล่ะครับ ซึ่งตัวของออเฟสนั้นก็ได้โบกมือโบกไม้ ให้รถม้าที่ผ่านมาได้จอดแล้วก็ได้บอกกับพวกเขาไปว่าทาสของฉันกับฉันกำลังมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ แต่รถม้าของพวกเราถูกโจรปล้นในระหว่างทาง และฉันก็ยังได้เสียทาสไปอีกหนึ่งคนในระหว่างการต่อสู้ด้วย คนบังคับรถม้าที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้ถามออเฟสไปแล้วครับว่า แล้วทำไมนายต้องใส่หน้ากากด้วยล่ะ ก็พ่อของฉันบอกกับฉันมาว่า ให้ปิดบังตัวตนเอาไว้ในช่วงเวลาที่อันตรายแบบนี้ มันก็จริงนั่นแหละ เพราะเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่อันตรายมากๆ แต่ก็น่าเสียดายที่นายต้องสูญเสียรถม้าไป แต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่ารถม้าของฉัน มันจะสามารถรับน้ำหนักเพิ่มได้อีกหรือเปล่า ออเฟสที่เห็นว่าคนขับรถม้ากำลังชั่งใจอยู่ ว่าจะรับพวกเขาไปดีหรือไม่นั้น ออเฟสก็ได้โชว์เงินจำนวนหนึ่งให้กับพวกเขาดูละครับ คนบังคับรถม้าที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ตาลุกวาวขึ้นมาทันที แล้วก็ได้บอกให้ออเฟสนั้นสามารถขึ้นรถม้าของเขามาได้ แต่ว่าคนบังคับรถม้าก็ได้บอกกับอาเธอร์และไมก้าไปว่า พวกเจ้าเป็นทาสเจ้าต้องเดินไปกันเองนะ ไมก้าที่ได้ยินคนบังคับรถม้าพูดออกมาแบบนั้นก็สิ้นหวังเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ พร้อมกับได้พูดตามตูดพวกเขาไปแล้วครับว่า ไมก้าจะฆ่าตาแก่นั่นแน่นอน คอยดูเถอะอาเธอร์ที่ได้ยินเช่นนั้น จึงได้บอกกับเธอไปว่า เอาน่าอดทนอีกหน่อยเถอะนะเพราะว่าเมืองข้างหน้ามันห่างออกไปอีกแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นไมก้าที่ได้ยินอาเธอร์บอกมาแบบนั้นก็แปลกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเธอจึงได้ถามอาเธอร์ไปว่านายคุ้นเคยกับแถบชนบทแถวนี้อย่างนั้นเหรอมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิก็เพราะที่พวกเรากำลังจะมุ่งหน้าไปอยู่นั้นมันก็คือบ้านเกิดของฉันเองและสำหรับตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วล่ะครับที่บ้านเกิดของอาเธอร์จะมีอะไรอยู่กันแน่และพวกอาเธอร์นั้นจะสามารถสืบหาข้อมูลของผู้ติดตามและเคียวได้สำเร็จหรือไม่เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้จบแล้วครับบ๊ายบาย